คลิปนี้นะคะจะมาชวนดูค่ะความทุ่มเทนะคะของสาวโรเซ่ค่ะ แล้วก็ความน่าเอ็นดูของสาวลิซ่าด้วยนะคะ งานนี้ค่ะต้องบอกว่าเอ็นดูลิซ่าหนักมากจริงๆเลยนะคะ ต่อให้เธอนะคะทำท่าเซ็กซี่แค่ไหนนะคะ ดูเปรี้ยวยังไงค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ save ตัวเองแบบสุดๆ และก็เรียบร้อยมากเลยนะจ๊ะ จริงๆค่ะกางเกงตัวนี้นะคะ แอบแหวกตรงก้นแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกสาวใส่ตามแบบจริงๆนะแม่ๆก็คงจะลมจับกันแน่นะคะ เอ็นดูหนักมากค่ะ เธอนะคะมีการเย็บปิดแบบเรียบร้อยเชียวนะคะ เซ็กซี่แต่พองามค่ะ โชว์แค่เอวเล็กๆก็พอนะคะ ขายความสามารถค่ะ แค่นี้เนี่ยก็ดังทะลุโลกแล้วนะคะ แค่แต่งเบาๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าตอนนี้ทุกอย่างที่เธอใช้เนี่ยโซเอาไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะหมวกกันน็อกนะคะที่ทางคุณพ่อเอดี้สลามานค่ะส่งมาให้นะคะ รวมไปถึงจักรยานไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งนะคะที่มัดผมของซีลีนค่ะ ก็โซเอาไม่มีเหลือนะคะ แถมยังมีหนุ่มนะคะเข้ามากดไลค์นะคะให้อย่างไวอีกต่างหากค่ะ จะเป็นใครล่ะคะถ้าไม่ใช่ดีเจสเน็กค่ะ แอดเห็นนะคะว่ามากดไลค์อย่างไวเลยค่ะ พอลิซ่าโพสต์รูปไปไม่นานนะเจ้าตัวก็เข้ามากดไลค์ให้เลยอะค่ะ ส่วนเจ้าแชงนะคะเมื่อคืนนี้ก็มีมาปล่อยคลิปวิดีโอนะเผยเบื้องหลังการซ้อมและก็การเตรียมงาน เรียกว่าทุ่มเทอย่างหนักเลยนะคะ ขนาดว่าช่วงทำเดอะโชว์ค่ะ ก็ต้องเตรียมออก Solo ของตัวเองด้วยนะคะ เห็นเธอค่ะเล่าประมาณว่ากลับบ้านดึกทุกวันนะตีสามแทบทุกวันเลยค่ะ แต่บลิงนะคะก็ตาดีค่ะส่องเห็นตรงนี้นะคะว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตีสามแต่มันเป็นตีห้าต่างหากนะคะ เรียกว่าทำงานเนี่ยหามรุ่งหามค่ำนะคะ ยันสว่างกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทแบบสุดๆนะคะ ที่น่ายกย่องมากๆ ขนาดว่าบาดเจ็บที่ต้นคอนะคะ บางครั้งก็ไม่ได้บอกใครค่ะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นจะเป็นห่วงแล้วจะเสียงานนะคะ แต่แอดเนี่ยก็มาสะดุดค่ะตรงกางเกงตัวนี้นะคะ ที่เห็นทั้งสามสาวเคยใส่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิซ่าจีซูแล้วก็เจนนี่นะคะ แต่ก็ไม่เคยเห็นโรเซ่นะคะใส่สักทีค่ะ ก็มาได้เห็นในวิดีโอคลิปนี้นะคะ ที่เธอค่ะก็ใส่เอ่อมันเป็นกางเกงนะคะยี่ห้อนี้แล้วของเพื่อนของเจนนี่ค่ะ ก็เรียกว่าใส่กันทั้งสี่สาวเลยนะคะ ก็ใส่ครบกันหมดเลยค่ะอ่ะ ไหนใครได้ดูนะคะ คลิปวิดีโอนี้ของเธอแล้วบ้างนะ มาพูดคุยกันได้นะคะอ่ะแอดก็เอาความน่ารักนะคะ ทั้งของโรเซ่แล้วก็ลิซ่าค่ะเอามาให้ดูค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า